สวัสดีครับท่านผู้ชม ความพยายามเจรจาโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ถูกปฏิเสธจากอิหร่านที่จะตอบจดหมายของทรัมป์โดยตรง มันทำให้ทรัมป์ขู่ที่จะทิ้งระเบิดโจมตีอิหร่าน ท่ามกลางการโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีอย่างต่อเนื่อง จนมีการยืนยันการสังหารรองผู้นำกลุ่มกบฏฮูตีได้อีกราย ทรัมป์ส่งจดหมายเสนอการเจรจาผ่านอันวา กากาส ผู้แทนทางการทูตอาวุโสของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยได้กำหนดเส้นตายเป็นกลางเดือนพฤษภาคม ด้านอิหร่านได้ตอบจดหมายกลับผ่านโอมาน ซึ่งอาจมองว่า สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้กลับมามีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลแล้วเป็นปกติ และได้เปิดเผยโดยเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำอิรัก มูฮัมหมัด คาเซม อันซาเดก ระบุว่า สหรัฐอเมริกากำลังแสวงหาการเจรจาที่กว้างกว่าโครงการนิวเคลียร์โดยระบุว่าจดหมายฉบับดังกล่าวเรียกร้องให้ยุบกองกำลังอาสาสมัครอิรักที่อิหร่านให้การสนับสนุน รัฐบาลสหรัฐอเมริกายังอาจต้องการให้อิหร่านเปิดเผยโครงการนิวเคลียร์พลเรือนของตนถ้าได้รับการตรวจสอบจากนานาชาติอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้นหรือไม่ หรือจะเรียกร้องในวงกว้างขึ้นไปอีกเช่น ให้ยุติโครงการนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์ และให้อิหร่านรับปากว่าจะหยุดสนับสนุนเงินทุนให้กับกลุ่มต่อต้านในตะวันออกกลางเช่น กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและกลุ่มฮูตีในเยเมนเขากล่าว ซึ่งแน่นอนครับว่า อิหร่านไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ IAEA เข้ามาตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์ของตน โดยในอดีตเจ้าหน้าที่เหล่านี้นั้นครับ ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบบางพื้นที่ในอิหร่านได้ นั้นจึงทำให้มีการสงสัยว่าอิหร่านกำลังซุ่มพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์มาหลายปีแล้ว ประกอบกับช่วงนี้รัสเซียทำสงครามกับยูเครน และต้องการอาวุธจากอิหร่าน จึงมีการตั้งคำถามครับว่า รัสเซียอาจช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์แลกกับอาวุธหรือไม่ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม ทรัมป์ได้ขู่จะถล่มอิหร่านด้วยการทิ้งระเบิดอย่างหนัก โดยกล่าวครับว่า หากอิหร่านไม่บรรลุข้อตกลงจะมีการทิ้งระเบิด การโจมตีจะรุนแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน โดยขณะนี้สหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนแบบ B2 Spirit จำนวนอย่างน้อย 4 ลำไปยังเกาะเดโกกาเซีย ซึ่งใช้เป็นฐานทัพในมหาสมุทรอินเดีย แถมยังมีเครื่องบินขนส่ง 47 อย่างน้อย 3 ลำ และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ 10 ลำ ที่ถูกส่งไปประจำการที่เกาะดิเอโกกาเซียแล้วเช่นกัน โดยฐานทัพดังกล่าวมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในการสนับสนุนโจมตีในพื้นที่ในตะวันออกกลาง ซึ่งท่าทีดังกล่าวบ่งบอกว่าทรัมป์ไม่ได้ขู่เล่นๆ นอกจากนี้ทรัมป์ยังส่งเครื่องบินแบบ B2 ไปยังเกาะฮาวายและกวม เพื่อป้องกันแนวรบของอินโดแปซิฟิกแล้ว ท่ามกลางการซ้อมรบของกองกำลัง PLA รอบเกาะไต้หวัน นั่นบ่งบอกครับว่าทรัมป์เอาจริง ซึ่งทางด้านอิหร่าน โดยเอสมาอิล บาเกอี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน กล่าวถึงภัยคุกคามของทรัมป์ว่า ภัยคุกคามที่ชัดเจนในการทิ้งระเบิดอิหร่าน โดยผู้นำของประเทศนั้น เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับสาระสำคัญของสันติภาพ และความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ภัยคุกคามดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างร้ายแรง และเป็นการละเมิดระบบการปกป้องของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ อิหร่านร้องเรียนต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา เกี่ยวกับคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาที่ขาดความรอบคอบและก้าวร้าวโดยระบุว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้ง และกฎบัตรสหประชาชาติฉบับก่อตั้ง ด้านผู้นำสูงสุดอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีอี ผู้ไม่เชื่อมั่นในการเจรจากับสหรัฐอเมริกากล่าวว่า อิหร่านไม่ได้กังวลมากเกินไปกับคำพูดของทรัมป์เรามองว่าไม่น่าจะเกิดอันตรายจากภายนอก อย่างไรก็ตาม หากเกิดการกระทำอันชั่วร้ายขึ้น อิหร่านจะตอบโต้ด้วยวิธีการเด็ดขาด นั่นก็คือการตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธ โดยนายพลอามีอาลีฮัจจิซาเด ผู้บัญชาการกองกำลังอวกาศของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติกล่าวว่า ไม่มีใครขว้างก้อนหินใส่ใครในบ้านกระจก และสหรัฐอเมริกามีฐานทัพอย่างน้อย 10 แห่ง และมีทหาร 50,000 นายในพื้นที่ นั่นหมายความว่า พวกเขากำลังนั่งอยู่ในบ้านกระจก นั่นก็คืออิหร่านจะยิงขีปนาวุธโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง โดยบอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐอเมริกาไม่สามารถป้องกันการโจมตีดังกล่าวได้ และแน่นอนครับว่า หากสหรัฐอเมริกาต้องการถล่มอิหร่านจริง พวกเขาต้องกำจัดกลุ่มกบฏฮูตีที่ขวางทางเดินทัพของสหรัฐอเมริกาออกไปเสียก่อน โดยเมื่อคืนของวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม ต่อเนื่องถึงเช้าวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม สหรัฐอเมริกาโจมตีรอบๆเมืองหลวงซาน่าตลอดทั้งคืน การโจมตีทางอากาศอย่างหนักตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ต่อกลุ่มกบฏฮูตีจนถึงปัจจุบัน กลุ่มกบฏฮูตีระบุว่า มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 61 ราย ด้านทำเนียบขาวโดยไมค์วอต ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ กล่าวต่อ CBS News ในช่วงสุดสัปดาห์ หลังจากการโจมตีเมื่อวันที่ 15 มีนาคมครับว่า การโจมตีระลอกแรกได้สังหารผู้บัญชาการขีปนาวุธระดับหัวหน้าของพวกเขา นอกจากนี้วอตยังกล่าวถึงการสังหารดังกล่าวในข้อความแชทลับ ซึ่งเปิดเผยต่อสาธารณะโดย The Atlantic เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยระบุว่า เป้าหมายแรกซึ่งเป็นคนสั่งการยิงขีปนาวุธชั้นนำของพวกเขา เรามีหลักฐานยืนยันตัวตนของเขาขณะเดินเข้าไปในอาคารของแฟนสาว และตอนนี้อาคารดังกล่าวนั้นก็พังทลายลงมาแล้ว อย่างไรก็ตามครับทำเนียบขาวไม่ได้ยืนยันว่าเขาคนนั้นคือใคร ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติที่กระทรวงกลาโหมจะไม่ยืนยันการประกาศของทำเนียบขาวเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหาร โดยทั่วไปกองทัพจะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายที่สำคัญและมีมูลค่าสูงต่อสาธารณะภายในไม่กี่วันหลังจากภารกิจสำเร็จ และเมื่อถูกขอให้ยืนยันว่าผู้เชี่ยวชาญขีปนาวุธระดับสูงของกลุ่มกบฏฮูตีถูกสังหารในการโจมตีของสหรัฐ ทำเนียบขาวส่งรอยเตอร์ไปยังกองทัพสหรัฐ แต่กองทัพสหรัฐปฏิเสธคำขอยืนยันการสังหารดังกล่าว หรือระบุชื่อของบุคคลที่เสียชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลากว่า1สัปดาห์แล้วครับ ซึ่งจากการสืบค้นตามข้อมูลของมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตย ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยในกรุงวอชิงตันระบุว่า อับดุลคาลิก บาดุดดิน ออนฮูตี คือผู้บัญชาการกองกำลังขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ด้านกลุ่มกบฏฮูตี ก็ไม่ได้ออกมายอมรับหรือปฏิเสธการสูญเสียผู้บัญชาการดังกล่าว โดยผู้นำกองกำลังขีปนาวุธยังถือเป็นความลับของกลุ่ม ด้านพลโทอเล็กซัส กรีนเควิตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของกองทหารร่วมของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกากล่าวว่า การโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีเป็นเป้าหมายฐานทัพโดรน สามารถสังหารผู้นำสำคัญหลายคน ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากล่าวเมื่อวันที่ 31 มีนาคมบนสื่อทรัสโซเชียลว่า กลุ่มฮูตีถูกทำลายล้างจากการโจมตีของสหรัฐอเมริกา ผู้นำหลายคนของพวกเขาไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อไปแล้ว เขาเขียนโดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม การโจมตีครั้งนี้ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง นับตั้งแต่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคม มีจุดหมายเพื่อบังคับให้กลุ่มฮูตี ซึ่งเป็นพันธมิตรกับอิหร่าน ยุติการโจมตีการเดินเรือในทะเลแดง รวมถึงเรือรบของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สมัยของโจไบเดน พวกเขาโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีเพียงเบาบางเท่านั้น และแอดมินเชื่อว่า ก่อนเส้นตายของทรัมป์ในกลางเดือนหน้า ในเดือนเมษายนเดือนนี้ คาดว่าทรัมป์อาจซ้อมรบด้วยการทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ในฮูตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B2 Spirit เพื่อข่มขวัญอิหร่าน ในขณะที่อิหร่านก็พยายามปฏิเสธครับว่ากลุ่มฮูตีตัดสินใจโจมตีใครต่อใครนั้น ได้โดยอิสระ อิหร่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และอีกสัญญาที่ทรัมป์จะตัดสินใจโจมตีอิหร่านก็คือ ทรัมป์ต้องบินไปซาอุดิอาระเบีย เพื่อขอความเห็นจากเจ้าชายมูฮัมเหม็ดบินซาลมาน และหากซาอุดิอาระเบียไฟเขียว นั่นแหละครับ ก็จะเห็นสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ